ระบบ Artifact เสริมขั้นพลังทางด้านของอาวุธ Artifact ให้กับเรานะครับ ระบบใหม่ที่เข้ามาเซิร์ฟเวอร์จีนนานแล้ว แต่ว่าไต้หวันเพิ่งเข้ามาจารย์ยังไม่มีโอกาสได้ทำ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ กับทางด้านของตัว Artifact อัพขั้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งในระบบที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย แต่ละอันเนี่ยสามารถอัพขั้นขึ้นได้นะครับ โดยมันจะเริ่มจาก Artifact ชิ้นที่เข้าเกมก่อนนะครับ นั่นคือทางด้านของ Artifact ทูตสวรรค์ครับ วิธีการทำเนี่ยเราก็สามารถกดทางด้านของการเลื่อนขั้นทำได้ครับเนี่ยปลดพลังครับ เราสามารถกดเข้าไปปลดพลังได้มันทำให้ Artifact ชิ้นนั้นเนี่ย แรงและเก่งขึ้นครับ หก ปีกในช่วงนี้นะครับ คือช่วง โอ พี มากๆครับนี่เราอัพขั้นเห็นปะมันจะบวกขั้นพลังขึ้น แล้วมันจะบวกค่า status ต่างๆที่ Artifact มีชิ้นชิ้นนั้นนะครับ และเปิดหัวมาด้วยของ หก ปีกแบบนี้เนี่ย หก ปีกยิ้มหวานครับ เสร็จแล้วเนี่ยเข้าข้างในไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือน พี วี พี ครับ พี วี พี ขนาดย่อมๆครับ แต่ว่าบอสกากๆครับ เนี่ยเราก็เข้ามาใช่ไหมครับ แล้วเราก็ปาดมันก็ตายเลยนะครับ มันเป็นขั้นแรกๆอยู่เนาะ เราสามารถทำอัพขั้นถึง หนึ่งร้อย ได้เลยนะครับ รวมถึงมันจะมีส่วนตรงกลาง Artifact มาให้เราด้วยเห็นไหม ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ วันหนึ่งเนี่ยเราทำได้ประมาณ สิบ ผลมั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยในทุกๆวันนะครับ เราต้องทำนะเนี่ย เราต้องกด Artifact ไปด้วย กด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 ครับ กดเพื่อเพิ่มขั้นเนี่ย อาจารย์ว่ามันน่าจะ skip ไอ้ส่วนของการตีบอสได้ครับ บอสมันไม่มีอะไรเลยอะนะครับ แต่ว่า map สวยนะ เชื่ออาจารย์ชอบ map มากเลยอะ map มันสวยจัดเลยอะแบบดูสวยงามแบบสีฟ้าเย็นตามากเลย นี่พระจันทร์อย่างสวยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้รับดาวสำหรับไปอัพต่ออีกทีนึงนะครับ ดังนั้นอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ และจารย์ไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าใครไม่ได้ซื้อ artifact ชิ้นแรกเอาไว้ที่เป็นของทูตสวรรค์เนี่ย มันจะเป็นยังไงจารย์ก็นึกภาพไม่ออก <laughs> เออไม่รู้มันมันเปิดมาด้วยทูตสวรรค์แล้วบางคนแบบไม่ได้ซื้ออ่ะ บางคนแบบเอ้ยไม่ซื้ออะไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย เออมันจะเป็นภาพไหนก็ไม่รู้อ่ะ นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะ ไม่รู้จะออกมาในเวในรูปแบบไหนเหมือนกันนะอืมมาโอเค อัพขั้น เราก็ไปตีครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งมันจะมีจำกัดจะแนะนำว่าต้องทำทุกวันจริงๆนะเพราะว่าสำคัญมากๆครับสำคัญสำคัญ การรอโควต้าในการตีเนี่ยสำคัญบางคนเขาไปไกลแล้วอะไรเงี้ยโหตีตั้งนานขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะต้องทำให้ได้หนึ่งร้อยครับ แต่ว่ามันจะมีรางวัลนะมันจะมีรางวัลขั้นให้นะครับอาจารย์ลองดูว่ามันนับมันนับที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ มันนับที่ ยี่สิบห้า หรือ สิบห้านี่แหละที่มันจะมีรางวัลขั้นให้ครับ ต่อขั้นนะที่มันจะเป็นพวกของอัพเลเวลอ่ะ ใส่หกปีไปเรื่อยๆจบๆอุ้ยพลังขึ้นดีมากเลยเนี่ยเนี่ยครับมันจะได้อัพอัพขั้นมา อ่านี่เดี๋ยวจะออกให้ดูครับนี่อ๋อนี่ไง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับเป็นที่อัพเลเวลนะครับแล้วก็เป็นกล่องสุ่มได้เพชรด้วยนะครับมี สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราปลดล็อกถึงอันนี้ถึงไอเนี่ยไอ ตีศูนย์เนี่ยไอดาบทูตสวรรค์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเราจะสามารถปลดล็อกอันที่สองได้อันที่สองจะเปิดในอีก ห้าวันข้างหน้ารวมวันนี้ด้วยนะครับ อ๋อนี่เห็นปะ เราต้องไปทำให้มันเป็นเลเวลยี่สิบก่อนเห็นไหม มันไม่สามารถตีได้ครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องไป อัพขั้น artifact ถ้า artifact ใครทำเลเวลเยอะๆไว้แล้วอะ ถือว่าดีครับ มันจะมีขั้นบวกอะไรของมันก็ไม่รู้อะ แต่สีม่วงเราตันแล้วอะครับ มันต้องรอคอยเวลาอะไรประมาณเนี้ยถ้าตอนที่เรานะครับอัพเลเวลไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถได้รับที่มันเป็นอ่าของด้านบนที่อาจารย์เคยบอกไปเนาะอันนี้เนี่ยเราสามารถมาเลื่อนขั้นได้นะครับนี่กดด้านบนปุ๊บไอ้กล่องเนี่ยไอ้กล่องเนี่ยครับกดปุ๊บ นี่ตอนนี้เรายี่สิบเปอร์แล้วครับเห็นปะ เรายี่สิบเปอร์แล้วครับแล้วเราก็สามารถอัพวันต่อวันต่อได้ดังนั้น อย่าลืม อย่าลืมมาอัพนะครับจริงๆอาจารย์อยากให้มัน skip มากเลยอะ skip ในที่นี้คือ คิดดูดิทุกคนต้องกดจิ้มอย่างเงี้ยจบจิ้ม กดจิ้ม คือเข้าใจว่ามันนั่นอะแต่คือแบบช่วยมี ช่วยมี skip ได้ไหมวันหนึ่งได้กี่ครั้งอ่ะเดี๋ยวลองนับกันวันนี้จะนับเป็นวันใหม่ด้วยนะจะมาอัดเป็นวันใหม่นะครับโอเคครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่หนึ่งเรามานับดูว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่ครั้งต่อวันนะครับ บอกเลยว่าใครลืมเล่นสักครั้งสองครั้งหรือลืมเล่นสักวันเนี่ยคุณห่างจากอีกคนหนึ่งแน่นอนดังนั้นอันนี้ลืมไม่ได้นะครับลืมไม่ได้เลยของดี เพราะว่ามันจะได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโอเคครั้งที่สองครับผมอันนี้ครั้งที่สองแล้วนะ เดี๋ยวมันมันมีผลกับการที่มันจะได้ artifact อันอื่นด้วยครับ อ่าครั้งที่สองครับผม โอเค ปัดปาดให้มันจบจบ โอ้พลังก็ขึ้นเรื่อยๆนะมันขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะ ครั้งที่สามครับอ่ายังได้อยู่ครับถ้ามันไม่ได้มันจะขึ้นนะครับว่า มันไม่ได้แล้ว ตอนนี้ยี่สิบห้า มันมีโอกาสแบบ อยากให้มันมีโอกาสแบบ <laughs> ตีติดคีย์อะแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์หน่อยได้ปะ โอเคครับสามครั้งแล้วครับ
以我圣剑，至此终结。
ระบบนี้ถือว่าดีนะทำให้ Artifact มันมีอ่าเขาเรียกว่ามีบทบาทเยอะขึ้นมากๆแต่ว่าบวกครั้งละ ศูนย์จุดห้า สามครั้งครับ อ๋อยังได้อยู่ครั้งที่สี่ครับ เหมือนจะได้ครั้งละ หนึ่งจุดห้า นะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ดาบ อืม
终结之审判。
ครั้งที่สี่น่าจะวันละห้าป่ะอ่ะครั้งที่ห้าครับ แล้วก็รวมถึงถ้าหากว่าเราอัพเลเวลดาบไปได้เยอะๆครับมัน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 มีผล นะครับเลเวลดาบอะที่เราอัพไปมันมันมีผล เลเวลเปอร์เซ็นต์ที่เราได้จากกล่องอะครับ มันจะเป็นเหมือนเพดานที่จะต้อง
以我圣剑
ก้าวข้ามหน่อย
终结。
โอเคห้าครั้ง ถ้ายังตีได้ต่อเนี่ยแปลว่าเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ละ โอเคเราตีได้สามสิบเปอร์แล้วครับ อ่าหมดแล้วครับ หมดแล้ววันละห้าครั้ง แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดมันสามารถอัพเลเวลเพิ่มได้ไป อัพเลเวล อ่าครับสวัสดี นี่ครับสามสิบเปอร์ครับ สามสิบเปอร์ไปแล้ว เราก็ได้ดาวมาก็มาอัพ เพิ่มเติม อุ้ยขาดอันหนึ่ง เอ่อถ้าสมมตินี้เป็นสามสิบเปอร์แล้วใช่ปะ มันบอกว่าถ้าถ้าได้สี่สิบห้าเปอร์อ่ะเนี่ยมันจะอันที่สองอีกหนึ่งวันเดี๋ยวจะลอง นะครับล่ะโอเคได้เวลาห้าครั้งอืม โอเคนะครับเมื่อเราเนี่ยอัพเลเวลถึงที่มันกำหนดเอาไว้นะครับนั่นคือวันเวลาด้วยนะเห็นไหมมันมีเวลากำหนดอีกห้าวันเปิดอีกหนึ่งอันเราสามารถใส่ artifact ที่เราอยากจะอัพต่อได้นะครับซึ่งจันจันเองอ่ะจันอยากทำหอแก้วกับอันนี้มากกว่าเพราะว่ามันเป็น support เพราะว่าตีไอตัวดาบเทพอชูราอย่างเช่นตัวจานเองเนี่ยจานยังไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าจานไม่มีเสี่ยวอู่นะครับก็เลยไม่ได้ใช้น้องดังนั้นเนี่ยเราสามารถใส่เนี่ยเพื่ออัพขั้นแบบนี้ต่อได้ตอนนี้จานทำ ดาบทูตสวรรค์หกสิบเปอร์แล้วครับไม่ก็เดี๋ยวจานทำเสร็จก่อนแล้วค่อยใส่เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนะ ตอนนี้เนี่ยหกสิบเปอร์นะครับเราก็อัพเลื่อนขั้นตรงกลางไปอีกครับขึ้นเป็น ห้า สี่สิบห้าแล้วก็หกสิบเปอร์ครับเห็นไหมพลังขึ้นแบบหวบหาบหวบหาบเลยครับผมบอกให้ ระบบนี้ถือว่ามันทำมาให้หกปีกเก่งขึ้นนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ถังห้าวก็เขาเรียกว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะ หรือว่าจะทำหอแก้วดีอ่ะ เพราะว่าหอแก้วจันก็ได้เวลเยอะ ตอนนี้หอแก้วมีเลเวลแต่ว่าตีศูนย์ยังไม่มี อุปกรณ์ไม่ค่อยมี เพราะว่าตอนช่วงนั้นเหมือนว่าไม่ได้ค่อยได้หาอะไรมากมายนะ แค่เล่นๆเฉยๆ เพิ่งมาเห็นความสำคัญในตอนหลังเนี่ย patch ใหม่เข้าเข้าไต้หวันแล้วครับ patch ใหม่ที่มันเป็นเนี่ยครับเห็นไหม ไม่ได้มีข้อกำหนดการใส่ตัวละคร แต่ว่าจะมีแค่ถ้าเราใส่หลงๆ มันจะมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับ หรือว่าจะเป็นอันเนี้ยขอแค่ใส่เทพสมุทรไว้อันล่างทำงานได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องมีปอมีปีหรือว่าไม่มีหกปีไม่มีปีตรง ไม่มีความสามารถนั้นเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับระบบอัพ Artifact นะครับทำให้ Artifact เนี่ยมีคุณค่าและมีความสามารถที่ดีขึ้นนะ เหมือนทำมาให้กับหกปีกนั่นแหละนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ถังห้าเอาไปกินอยู่ <laughs> นะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ patch ยุคขึ้นอยู่กับของอะไรหลายๆอย่างครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวนั้นจะเก่งแบบได้ over ร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อเสียเขาก็มีจุดเด่นจุดด้อยแต่ละตัวขึ้นอยู่กับเราทำนะครับ กูดาคายฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฟังและเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เจอกันใหม่นะครับทุกคนบุยบุยครับ